ยะลองก็งามลาวเลยดอกไม้นี่ ไอ้ยะเอาเป็นคือละไอ้ยะ วัดดอกแค่ตึงก็คอยใส่ต้น นี่ลูกเห็นเขาทำมาจากที่ไหน ฮะ เห็นเขาทำมาจากที่ไหน
ในยูทูบ
ที่ไหนนะ คิดเองเหรอ ฮะ
เคยเห็นในหนูไป หนู ที่ห้องเรียน มีดอก มีดอกไม้อยู่ที่ห้องเรียนหนู
อ๋อเป็นดอกแบบนี้เหรอครูติดไว้เหรอ
เออใช่ ที่
มัน
ที่ ครูติดในกระดาน
เออมันละเองมันเล่นโครงการดอกไม้ดอกไม้ลุยห้องเขา แล้วนี่คือดอกอะไรที่ลูกว่านี่ ดอกอะไร
ดอก
แบมเรียนปีกล้วยยัง
เดี๋ยวแล้วดอกอะไรป้าป้าลีจะฟังลูกบอกดอกอะไร
ดอกกุหลาบ
อ๋อดอกกุหลาบแล้วนั้นใบอะไร
ใบสีเขียว
อ๋อโอเค